สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของวิธีการหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับในการหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับแบบที่ว่าเราไม่ต้องลงทุนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้ผมจะมาอัปเดตในส่วนของวิธีการหาเงินฟรีจากแอปหาเงินฟรีนะครับที่สามารถทำเงินได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาท จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ก่อนก็คือว่าสามารถถอนได้สูงสุดเพียงแค่ สี่ร้อย บาทเองนะก็คือก่อนหน้านี้ผมได้ถอนเงินไป สี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเวลานะครับตอนเที่ยง สี่สิบแปด นาทีนะครับวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับตอนนี้นะครับทางแอปพลิเคชันนั้นได้อัปเดตมาใหม่ทุกคนนะสามารถถอนได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งแอปนี้มีชื่อว่าแอปอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันในวันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Novella นะครับเป็นแอปอ่านนิยายแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้นั่นเองนะครับผมได้รับเงินนะครับวันที่ ยี่สิบ นะครับเดือน ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเวลาตอนเที่ยง สี่สิบแปด นาทีนะครับจำนวนอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็นะครับทุกคนนะตอนนี้นะครับทางแอปนั้นได้อัปเดตมาใหม่ทุกคนเนาะสามารถถอนได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท สี่ร้อย บาท สามพัน บาททุกคนแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับอ่าก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับสนใจนะในการหาเงินฟรีจากแอปหาเงินฟรีที่ถอนเงินได้จริงแล้วก็เบิกเงินได้จริงนั่นเองนะครับก็ผมแนะนำแอปนี้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็สามารถที่ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับในส่วนของการถอนเงินเข้าบัญชีของ PayPal ก็เหมือนกันนะครับผมนะสามารถถอนได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท สามพัน บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ว่าในส่วนของ PayPal ตอนนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่า PayPal กำลังจะปิดตัวลงนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีค่าธรรมเนียมด้วยในส่วนของบัญชีของ PayPal นะครับแต่ว่าในส่วนของบัญชีของ True Money Wallet นะครับจะไม่มีค่าธรรมเนียมในการถอนเงินนั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับผมนะเรามาดูกันว่านะครับแอป Novella นะครับเราสามารถที่จะหารายได้จากอะไรบ้างนะครับผมนะแอป Novella นะครับผมนะเราต้องสะสมคะแนนนะเพื่อที่เราจะไปแลกหรือจะไปถอนเงินนั่นเองนะครับช่องนี้ก็คือคะแนนที่เรามีอยู่นะ ส่วนช่องตรงตรงกลางก็คือคะแนนที่เราทำได้ในวันนี้ส่วนช่องขวามือสุดก็คือเป็นคะแนนที่คะแนนสะสมที่เราเคยได้ทำมาทั้งหมดนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนการหาคะแนนก็จะมีจากการอ่านนิยายก็คือเราต้องมาที่คำว่าเมืองแห่งหนังสือนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีนิยายมากมายเลยนะครับแนะนำให้ คนที่จะเล่นแอปนี้นะผมนะต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ โอเค ผมก็จะเลือกนิยายหนึ่งนะ แล้วก็ให้เรากดคำว่าเริ่มอ่านตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการหารายได้จากการอ่านนิยายนะครับ ก็จะมีตัวจับเวลาอยู่ข้างบนขวามือนะครับ ตรงนี้นะ มันจะจับเวลานะผมให้ครบหนึ่งรอบนะ ถ้าครบหนึ่งรอบแล้วนะครับ อ่า ก็จะได้รับคะแนนนะครับ ซึ่งคะแนนแต่ละครั้งในการอ่านนะ ก็จะได้รับประมาณนี้นะ ตั้งแต่ สิบ คะแนนจนถึง หกร้อยสิบ คะแนนนะครับ ซึ่งเขาจะสุ่มให้เรามานั่นเองนะครับผม อ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ รอว่านะครับว่าเราจะได้รับไปกี่คะแนนเนาะ อันนี้คือเป็นนิยายเนาะ เราสามารถที่จะอ่านไปพลางๆได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมนะก็ถึงหนึ่งรอบแล้วนะผมผมจะเลื่อนลงมาข้างล่างป้าทุกคนนะอ่าผมได้รับมาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดคะแนนนะครับ แล้วก็ระบบก็ยังอ่าบันทึกนะก็ยังนะครับสร้างรายได้แก่เราเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เห็นไหมอ่าอันนี้เราก็อ่านไปสร้างรายได้ไปนั่นเองนะครับผมนะ ในส่วนวิธีต่อมาในการหาคะแนนนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะกดเข้าไปนะครับ วิธีต่อมาในการหาคะแนนก็คือเป็นการหาคะแนนจากการดูวิดีโอนะครับ จะได้รับครั้งละ ห้าร้อย คะแนนด้วยกันเนาะ ซึ่งสามารถดูได้ ยี่สิบสี่ ครั้งต่อ หนึ่ง วันนะ เพราะว่าแต่ละครั้งก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง สามารถที่จะมากดรับคะแนนได้ ห้าร้อย คะแนนก็คือเป็นการดูวิดีโอนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือเป็นการเช็คอินนะครับ เพื่อรับคะแนนก็คือเป็นการเช็คอินรายวันนะครับ ก็จะมีนะครับวันแรกก็รับไป สองร้อยห้าสิบ คะแนนเนาะ วันที่สองนะครับ สองร้อย วันที่สองนะครับ ห้าร้อย คะแนน วันที่สาม ห้าร้อย คะแนน ซึ่งเราต้องเช็คอินนะครับทุกวันนะ ถึงจะได้รับตามคะแนนที่เขาเขียนไว้นะครับ อ่า ตามนี้เนาะ อ่า พอครบวันที่เจ็ดนะครับ ก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คะแนน แล้วก็ถ้าเราเช็คอินอีกวันที่แปดเนาะ โดยที่เราเช็คอินยังไม่ขาดเนาะ จะได้รับอีก หนึ่งพันสองร้อย คะแนนเหมือนเดิมนะ จนกว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเราขาดเช็คอินนะ ระบบก็จะมานับการเช็คอินใหม่ก็คือวันที่หนึ่งนี้เองนะครับ ส่วนต่อมาก็คือได้เป็นการ วงล้อนำโชคก็คือเป็นการหาคะแนนจากการที่เรานั้นไปหมุน spin นะครับ อ่า อันนี้คือเป็นการหมุน spin เนาะ เราสามารถที่จะหมุน spin นับวันละ สี่ครั้งเท่านั้นเองนะครับ ตั้งแต่เวลาตีห้าจนถึง สิบโมงเช้า แล้วก็เวลา สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสาม แล้วก็เวลา สี่โมงเย็นจนถึง หนึ่งทุ่ม แล้วก็เวลา สองทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนั่นเองนะ ก็คือ สี่รอบด้วยกันเนาะ แต่ละรอบก็สามารถที่จะกดหมุน spin ได้นะครับ สิบครั้งนั่นเองนะครับผม ต่อมาก็คือเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ อ่า เป็นการหาคะแนนจากการเชิญเพื่อนนะครับ เราก็มาเชิญเพื่อนได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีหีบสมบัติให้เราเก็บด้วยด้วยเช่นกันนะ ก็คือสามารถรับได้ ห้าร้อย คะแนนนะ แล้วก็สามารถจะมากดได้นะครับ สาม อ่า สามชั่วโมงนะ ต่อหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ในส่วนการหาคะแนนก็จะได้รับประมาณ สามแสนหกหมื่น คะแนนในช่วงที่เป็นโปรโมชั่นอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งคะแนนนะครับผมน่าจะได้รับตามเงื่อนไขตรงนี้เลยนะครับ อ่าเขาก็เขียนเงื่อนไขชัดเจนแล้วก็มาอ่านดูนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะต่อมาก็คือเป็นการหาคะแนนนะครับจากการที่เรานั้นนะครับไปอ่านนิยายนะที่จริงนะครับนะครับเราจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้มเท่านั้นเองนะไม่ใช่สามหมื่นแต้มเนาะอ่าแล้วก็ หาคะแนนนะผมจากการเล่นเกมนะครับก็จะมีเกมให้เราลองเล่นกับเกมที่เรานั้นต้องไปดาวน์โหลดเล่นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นนะผมกดที่ Iron Soft Iron Soft นะครับอันนี้นะกดไปแล้วก็กดรับเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับเราไปดาวน์โหลดแล้วก็ตามตามภารกิจของเขานะเขาบอกว่าให้เราไปดาวน์โหลดแอป Mafia City นะให้เล่นจนถึงให้เล่นแล้วก็อัปเกรดคฤหาสน์ให้เป็นเลเวลสิบนะครับเราจะได้รับคะแนนอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน คะแนนนะครับอ่าตรงนี้นะ แล้วก็ยังมีแอปอื่นๆอีกมากมายนะไม่ว่าจะเป็นแอป Candy Crush นะครับอันนี้ก็ ทำตามเงื่อนไขที่เขาบอกเลยนะครับล็อกอินนะครับอ่าเล่นนะครับภายในระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วันด้วยกัน แล้วก็ต้องเล่นนะครับ อันนี้ Play Play Candy Crush Saga นะครับแล้วก็อ่าขึ้นเลเวลสิบนะครับแล้วก็อันนี้คือ อ่าไม่ใช่ขึ้นเลเวลสิบก็คือว่าในการขึ้นเลเวลนะครับเราก็จะได้รับรางวัลนั่นเองนะก็จะมี ขึ้นเลเวลยี่สิบห้านะครับแล้วก็เลเวลห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็สองร้อยห้าสิบนะครับเราถึงจะได้รับรางวัลทั้งหมดนั่นเองนะครับผมภายในระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วันเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเกมอื่นๆเราก็มาเลือกแล้วก็มาดูได้เลยนะครับว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้างอย่างเช่น Lord Mobile ก็จะมีเงื่อนไขตามนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับ ในส่วนต่อมาก็คือเป็นการเล่นเกมเหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือเป็นการเล่นเกมโดยที่ว่ามันจับเวลานะครับไม่ต้องมีภารกิจนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมนะผมโหลดเข้าไปแต่ว่าผมไม่ได้ให้สิทธิ์นะเราต้องให้สิทธิ์ก่อนนะครับแล้วก็เขาบอกว่าให้เราไปดาวน์โหลดเกมอย่างเช่นเขาให้ไปดาวน์โหลดเกม A นะเราก็ไปดาวน์โหลดเกมเกม A ไปเขาบอกว่าอ่าเล่นเกม A ไปนะผมนะหนึ่งนาทีน่าจะได้รับอยู่ที่ อ่าสิบคะแนนนะอันนี้คือตัวอย่างนะยกตัวอย่างนะครับพอเราเล่นไปหนึ่งนาทีนะเราก็จะได้รับไปสิบคะแนนนั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นการเล่นเกมตามที่เขานะครับได้ให้เวลาให้เราไปเล่นเกมนั่นเองนะครับอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลของการหารายได้จากแอปที่มีชื่อว่า Novela นะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับผมนะคิดว่าตัวเองนะเหมาะหรือไม่ก็ตัวเองน่าชื่นชอบเกี่ยวกับวิธีการหาเงินฟรีจากแอปหาเงินฟรีประเภทนี้นะครับผมนะก็ไปดาวน์โหลดเลยกันนะครับ แล้วก็เมื่อเรามีคะแนนแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะมากดที่คำว่าไถ่ถอนเพื่อที่เราจะมาถอนเงินนั่นเองนะครับผม ในส่วนของเมนูการถอนเงินนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับเมนูนะครับการถอนเงินนั่นก็คือถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet แล้วก็ PayPal นะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็นประวัติการถอนเงินก็คือการแลกของฉันนะครับ การถอนเงินนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับต้องใช้คะแนนอยู่ที่สองล้านห้าแสนคะแนนด้วยกันเนาะแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็ต้องใช้คะแนนทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคะแนนเลยนะครับ โอ้โห สูงมากเลยนะครับ ในส่วนของที่ผมได้รับเงิน สี่ร้อย บาทนะผมแลกไปอยู่ที่ สิบ ล้านคะแนนนั่นเองนะครับผม อ่า ในส่วนของ PayPal ก็เช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งร้อย บาทก็สองล้านห้าแสนแต้มนะครับ หรือสองล้านห้าแสนคะแนนนะครับ แล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคะแนนนั่นเองนะครับ ประวัติการถอนเงินก็จะบอกนะครับว่าเขานะครับบอกอะไรบ้างก็จะมีบอกเวลานะครับ จะใช้เวลาประมาณ ห้า วันทำการนะครับ แล้วก็วันหยุดสุดสัปดาห์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะไม่ใช่วันทำการ ก็คือว่าเขาจะไม่นับวันหยุดนะในส่วนของการถอนเงินนั่นเองนะครับ โอเค ทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ